เพราะว่า น้องๆเท่าที่สอบถามเนี่ยจะมาสมัครเหมือนพนักงานบริษัทได้เงินเดือนประมาณ10,000 12,000นะครับทำงาน6วัน อาทิตย์หนึ่งทำงาน6วัน นะครับประมาณ9ชั่วโมงตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็น บางคนก็8โมงเช้าถึง6โมงเย็นหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ซักถามเบื้องต้นนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันแล้วก็ได้ให้ฝ่ายสืบสวนกับ
ตัวนะครับเพราะตามกฎหมายแล้วหนึ่ง มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม ให้ประกันแล้วจะเกิดความเสียหายต่อรูปคดีไหม และมีพฤติการจะหลบหนีไหมอันนี้เราต้องประกอบกันนะครับตรงนี้ตามกฎหมายแล้วเขามีสิทธิ์แต่จะให้หรือไม่ให้นั้นเราดูจากที่กฎหมายกำหนดในเรื่องของ พฤติการแห่งคดีนะครับ
นะครับมีประมาณ 5-6 แอปนะครับก็มี เต่ามงคลนะครับแอปเต่ามงคล นะครับดูบาทนะครับหรือว่า ติ๊กตัก มันนี่นะครับ หรือว่าในเรื่องของหลายๆนะครับพวกแอปเงินกู้ปล่อยดอกกู้ดอกเบี้ยโหด นะครับวันนี้เราได้มานะครับที่ในพื้นที่ของ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีการประสานร่วมมือกัน นะครับวันนี้ก็มีการตรวจพบนะครับเป็นการมาเช่าตึกแถว 4-5 คูหา 4-5 ชั้นนะครับหลายคูหา นะครับแล้วก็ท่านรองยงแล้วก็ทาง ผู้กำกับพื้นที่ นะครับโดยการควบคุมของท่านพลตำรวจตรีชัยยนต์ไกรทองนะครับร่วมกับทางท่านผู้การพัฒนานุนาผู้การศูนย์สืบของสตม.ทางโทรศัพท์ทางข้อมูลส่วนบุคคลโทรไปตามญาติพี่น้องเป็นลักษณะการประณามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นผลงานปฏิบัติงานนะครับท่านรองผบ.ตร.แล้วก็ท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับรองผบ.ตร.ได้สั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยนั้นบูรณาการร่วมกันในการที่จะปราบปรามการกระทำผิดในเรื่องการที่มาเปิดแอปปล่อยเงินกู้ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรากหญ้า นะครับเพราะว่าแอปดังกล่าวนั้นมีการเรียกค่าดอกเบี้ยนั้นสูง